สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปริยชาติ ฤทธิพล ม สี่ทับหนึ่ง เลขที่ สิบเจ็ด สำหรับวันนี้จะมาพูดเรื่องภาพรวมของมงคลสูตรคำฉันท์และจะมาวิเคราะห์มงคลสูตรคำฉันท์ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ มงคลสูตรคำฉันท์มีที่มาจากมงคลสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับมงคลชีวิตทั้ง สามสิบแปด ประการ โดยในวรรณคดีเกิดขึ้นเมื่อครั้งพระพุทธกาลที่พระอานนท์ได้มาเทศนาเนื่องในโอกาสสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง พระอานนท์ได้เล่าถึงพระสัมมาสัมพุทธเมื่อครั้งที่มีเหล่าเทวดาลงมาขอให้พระองค์ช่วยไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องมงคล เพราะเหล่าเทวดาทั้งหลายกำลังทะเลาะกันเรื่องหลักมงคลที่แต่ละศาสนามีความเชื่อและความเข้าใจแตกต่างกัน ทำให้เหล่าเทวดานั้นเกิดการขัดแย้งกันเอง และหาจุดคลี่คลายไม่ได้มานานกว่า สิบสอง ปี พระพุทธเจ้าจึงได้ขึ้นไปเทศนามงคล สามสิบแปด ประการให้เหล่าเทวดาได้ฟัง ซึ่งหลังจากเทศนาจบแล้ว เหล่าเทวดาก็ได้เข้าใจและนำมงคลสูตรนี้ไปเผยแพร่ต่อ สำหรับผู้แต่งมงคลสูตรคำฉันท์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้นในปี พศสองพันสี่ร้อยหกสิบหก ซึ่งเดิมทีพระองค์ทรงมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงคิดหาหนทางที่จะทำให้ประชาชนได้ตระหนักถึงการทำความดี มีศีลธรรม ด้วยความเชื่อที่ว่าสิริมงคลจะเกิดกับตัวเราได้ ก็ขึ้นอยู่กับผลจากการกระทำของตัวเองทั้งสิ้น โดยรัชกาลที่หก หรือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงนำหลักธรรมสำคัญในพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นคาถาภาษาบาลีอย่างอุดมมงคลหรือมงคลสูตร มาแปลความแล้วนำมาแต่งเป็นบทร้อยกรอง และร้อยเรียงเป็นคำฉันท์สองชนิดก็คือ กาพย์ฉบังสิบหก และอินทรวิเชียรฉันท์สิบเอ็ด ทำให้มีความไพเราะและง่ายต่อการจดจำ ต่อไปจะมาวิเคราะห์มงคลสูตรคำฉันท์ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด มงคลสูตรคำฉันท์ข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ขติจะ แปลว่ามีความอดทน โดยขันติหมายถึงความอดทน ความอดทนต่อความลำบาก ความอดทนต่อกิเลส ความอดทนต่อความลำบากอาจหมายถึง ความอดทนที่จะต้องทนทุกข์ทรมานร่างกาย และความอดทนต่อกิเลสอาจหมายถึงการอดทนที่จะไม่ให้กิเลสหรือสิ่งไม่ดีเข้าครอบงำจิตใจ โดยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ในหลายสถานการณ์ เช่น การทนต่อความเจ็บป่วย โรคภัยต่างๆ เผื่อว่าในอนาคตจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและดีขึ้น หรือการอดทนที่จะไม่ทำความชั่วหรือทำสิ่งที่ไม่ดี เช่นการที่มีเพื่อนหรือคนรอบข้างทำตัวไม่ดีอย่างการเสพยาเสพติด ดื่มสุรา หรือการลักขโมย เราก็ต้องอดทนไว้และไม่จำเป็นต้องไปทำสิ่งที่ไม่ดีตามเขา และการอดทนที่สามารถพบเจอได้ในวัยเรียนทั่วไป เช่นการที่เราตั้งใจเรียนในห้องเรียนมากๆ แต่บรรยากาศรอบข้างกลับเสียงดัง เราก็ต้องอดทนไว้ ไม่ว่าจะรำคาญหรืออยากลุกขึ้นไปตำหนิเพื่อนมากแค่ไหน ก็ไม่สามารถทำได้ต้องอดทนไว้ และไม่ทำตัวไม่ดีต่อหน้าเพื่อนๆ และสิ่งสำคัญที่สุดคือการอดทนที่จะรักษาสภาพจิตใจให้สดใสและไม่มัวหมองอยู่ตลอด แต่การอดทนก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดีเสมอไปนะคะ การอดทนที่ไม่ดีก็มีอยู่เช่นกัน เช่น การที่เราถูกตำหนิ ถูกว่า โดยที่เราไม่ได้ทำอะไรผิดเลย แต่ก็ไม่ได้ออกตัวปกป้องตัวเอง สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและสามารถทำให้เราเกิดทุกข์ได้ แต่หากว่าเราทำผิดจริงๆ เราก็ต้องยอมรับฟังคำตำหนิหรือคำกล่าวว่าต่างๆ และนำมาปรับตัวให้ดียิ่งขึ้นในอนาคต สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ